สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ะกับปลั๊กไฟ data รุ่น 4228 นะครับก็ตัวนี้นะครับความยาว 3 เมตรนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อปลั๊กไฟนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนนะจ๊ะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือต้องมีมก 2432/2555 นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นมาตรฐานมกของประเทศไทยครับซึ่งมันจะการันตีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็อย่างแรกนะครับนี่จ้ามีสายดินนะจ๊ะสายไม่มีสายดินอันตรายนะครับแล้วก็วัสดุนะครับก็จะเป็นนะครับแบบมีมาตรฐานสายไฟก็ได้มาตรฐานนะครับวัสดุตรงนี้ก็จะเป็นเกรดไม่ลามไฟนะครับวงจรก็ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าเคยมี YouTube ช่องหนึ่งอ่ะเขาแกะนะครับระหว่างปลั๊กมีมอกกับไม่มีมอกนะครับสรุปก็คือของที่มีมอกนะครับเฮ้ยสายไฟนะครับก็จะมีนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าและได้ตามมาตรฐานมากกว่านะครับและก็ตัวนี้นะครับ1 2 3 4เสียบได้4ช่องนะจ๊ะแล้วก็นี่จ้าปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เปิดปิดก็เปิดได้ทีละ2ช่องนะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีอย่างหนึ่งนี่แล้วสาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้แหละครับเพราะว่าปุ่มสวิตช์มันน่ะนี่มันเหมือนกับเวลาที่เรานะครับเปิดนี่เลยจ้าเขาใช้เกรดเดียวกันครับเกรดเดียวกันกับตรงนู้นนะที่เราเปิดปิดไฟนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะได้เรื่องของมาตรฐานนะครับแหมดูแน่นหนาดูเท่ดีนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือนะครับกับของตัวนี้นะจ๊ะก็นี่ที่แขวนให้ดูด้วยที่แขวนจะกว้างนิดนึงนะครับบางรุ่นเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับบางรุ่นก็อยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นในเรื่องที่แขวนให้ดูด้วยนะจ๊ะนี่สามารถแขวนได้ ก็พูดตรงๆนะครับพี่อั้นเป็นคนที่ใช้ปลั๊กไฟหลายรุ่นนะครับใครดูช่องพี่อั้นรีวิวก็เห็นว่าพี่อั้นมีปลั๊กไฟหลายรุ่นนะครับพูดตรงๆเลย ต้องเข้าใจก่อนนะครับปลั๊กที่มันผ่านมอกทุกอย่างเนี่ยเกรดพลาสติกเนี่ยพอๆกันไม่ต่างกันไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่ปลั๊กไฟ data จะต่างจากยี่ห้ออื่นคือนี่จ้า แผงหนึ่งแผงตรงนี้ละไอ้เปิดปิดสวิตช์ที่มันต่างกันนะครับกับนี้ว่าส่วนมากก็เป็นแบบกดไง กดตึกตึกตึกกับอย่างที่สองคือ เห็นไหมครับมันจะเขียนว่า Data โดยเฉพาะเลยบางรุ่นหลายรุ่นนะหลายยี่ห้อด้วยเขาไม่มีโดยเฉพาะนะครับแต่นี่เล่นติด Data โดยเฉพาะแสดงว่าน่าจะเป็นโรงงานของเขาเองอ่ะซึ่งทำออกมานะครับก็จะเป็นความแตกต่างนะครับนี่แล้วตรงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับก็จะมีในเรื่องของ เนี่ยกันสายไฟนะครับการเอ๊ะไม่ใช่ไอเนี่ยกันนิ้วเด็กเข้าไปนะครับก็คือม่านนิรภัยนะครับบางคนจะถามว่า มันสำคัญเหรอพี่อั้นอุ้ยบางทีเด็กก็ไปจิ้มนะครับมันอันตรายนี่ก็คือป้องกันเด็กนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับได้ 2,300 วัตต์นะครับก็เสียบดูทีวีได้นะครับเสียบกับนะครับคอมพิวเตอร์ได้นะครับพัดลมได้ทั่วๆไปไม่มีปัญหานะครับก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับกับของตัวนี้ เกรดอะตัวนี้ราคา400กว่าบาทไง400กว่าบาทเกรดเนี่ยของพลาสติกเนี่ยต้องเข้าใจก่อนครับยังที่สำคัญที่สุดคือมันก็เป็นเกรดไม่ลามไฟเหมือนกันแหละมันก็ไม่ต่างจากยี่ห้ออื่นแต่ต่างยี่ห้ออื่นตรงเนี้ยชอบตรงเนี้ยซื้อมาตรงเนี้ยกับไอ้ตรงเนี้ยไม่คิดว่าตรงนี้จะต่างนะสุดท้ายมันก็ต่างเนี่ยเห็นไหม จะมีเหมือนกับมีความหนามากกว่าแล้วก็แบบว่า เกรดพลาสติกก็มากกว่านะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ ทั่วไปเขาขาย200กว่าบาท เจ้านี้เขาขายมากกว่าเจ้าอื่น100อ่ะมันก็คงต้องมีอะไรที่มันเป็น signature มั่งส่วนในเรื่องของสายไฟนะครับ เส้นความหนาอะไรก็ได้ตามมาตรฐานไม่มีอะไรแตกต่างมากครับเบเกอร์ก็เนี่ยขนาดเท่านี้นะครับไซส์ตามมาตรฐานเหมือนกับรุ่นทั่วๆไปที่พวกเนี้ยโอเค ก็ประมาณนี้ครับกับคลิปนี้นะครับ โอเคครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ